สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ ลายสาระ นะฮะ ลายสาระ รายการของเราก็เป็นรายการขี้โม้ขี้โม้นะฮะในเรื่องของ วัตถุมงคล ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องเครื่องราง อะไรต่างๆที่จะเอามา เล่าสู่กันฟังนะฮะหรือขี้โม้ให้กันฟังนะฮะ <coughs> โอ้ย ขออภัยครับ คอแห้ง <laughs> นะฮะวันนี้เรามาชม พระที่ เขาเรียก ไม่ค่อยได้เจอ หรือเจอแต่ก็ไม่นิยมนะฮะแต่ก็เป็นพระที่ มีอายุการสร้างนะฮะนานพอสมควรนะฮะ นั่นก็คือเป็นพระเครื่องของ หลวง ปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดอยุธยานะฮะ ก็ องค์นี้นะฮะเป็นพระ พิมพ์ปกโพเนื้อดินเผานะ พระสมเด็จนะฮะ พิมพ์ปกโพเขาตรงนะฮะของหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะฮะ ก็หลวงปู่ยิ้มก็เป็นเกจินะฮะ ในของจังหวัดอยุธยานะฮะราวๆปี24กว่าๆนะฮะ24กว่าๆนะฮะยุคเดียวกันกับ หลวงพ่อปานวัดน้ำโคนะฮะหลวงพ่อปานวัดน้ำโคหลวงพ่อจงวัดตานนอกนะฮะ ก็อยู่ในยุคเดียวกันนะฮะ ลักษณะพระเครื่องของท่านนะฮะท่านก็ จะสร้างพระเครื่องเขาบอกเป็นราวๆปี2470กว่าๆนะฮะ2475อะไรประมาณนั้นนะฮะ เป็นพระเนื้อดินเผานะฮะเนื้อดินเผาเนื้อจะแกร่งมากนะฮะเนื้อจะแกร่งและแห้งมากนะฮะนี่ฮะตามที่ดูในภาพนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นรอยเขาเรียกรอยเสี้ยนรอยที่ ใช้ไม้กดนะฮะมันก็จะเป็นเส้นอยู่นะฮะก็ถือว่าสังเกตได้ง่ายอยู่นะฮะ แต่ก็เป็นพระเครื่องที่ ก็เรียกคนนิยมในพื้นที่นะฮะส่วนมากก็จะเป็น พระอะไรนะ พระงบน้ำอ้อยนะฮะที่เห็น คนที่บูชากันส่วนมากที่แขวน คอกันส่วนมากนะฮะ ส่วนพระพิมพ์อื่นๆก็ ก็อาจจะ มีบ้างนะฮะใช้ บูชาขึ้นคอบ้างนะฮะก็อยู่ใน เขาเรียกในพื้นที่นะฮะส่วนรอบนอกก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไม ไม่ได้ค่อยนิยมกัน นะฮะ ส่วนผมก็ได้มาอยู่1องค์นะฮะ ส่วนพุทธคุณก็ ครอบจักรวาลแล้วฮะเมตตามหานิยมเมตตาค้าขายนะฮะ คงกระพันชาตรีว่ากันว่า เอาพระของท่านเนี่ยให้ ปลาช่อนเนี่ยคาบไว้นะฮะแล้วก็เอามีดเนี่ย ฟันหัวปลาช่อนเนี่ยเขาบอกฟันไม่เข้านะอันนี้ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าเขาเล่ามาอย่างนี้ผมก็เล่าต่อมาอย่าง <laughs> ผมก็เล่าต่อมาให้ฟังอย่างนี้เหมือนกันนะเขาก็เล่าต่อๆกันมานั่นแหละนะฮะ ครับผม นะฮะ ส่วนราคานะก็ไม่แรงมากนะฮะยังพอหาได้อยู่ราคาก็หลักร้อยนะฮะหลักร้อยหลัก400-500 300 400 500นะฮะก็ไม่เกินพันนะฮะ ก็เป็นพระเครื่องที่น่าเก็บนะฮะน่าเก็บ ไว้น่าเก็บน่าบูชาอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ โดยเฉพาะนะฮะเก็บมาไว้ ศึกษาดูเนื้อนะฮะศึกษาดูเนื้อดู อายุของเนื้อพระประเภทดินเผานะฮะก็เราจะได้แบบ มีความชำนาญในการดูพระเครื่องที่มีอายุนะฮะ มีอายุในการจัดสร้างในปีพ.ศ.ที่ลึกๆนะในการเทียบเขาเรียกอะไรเทียบเนื้อถ้าเราแบบเคยจับ พระ เครื่องที่มีอายุการสร้างแบบ นานๆนะฮะที่พศลึกเราก็จะมีความคุ้นเคยไม่ว่าจะเรื่อง พิมพ์ทรงนะฮะผิวพรรณนะฮะการจับและผ่านมือการส่องการดูเนื้อดูอะไร นะฮะประเภทของดินนะฮะ ประเภทของดินนะฮะ ก็ จะทำให้เราเวลาไป เช่าบูชาเนี่ยจะทำให้เราแบบ มีความแม่นยำขึ้นในการ เช่าหาบูชาพระเครื่องประเภทต่างๆนะฮะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะฮะก็ยังพอหาได้อยู่นะฮะ ก็ ส่วนพุทธคุณเนี่ยนะฮะมีแน่นอนนะฮะพุทธคุณเนี่ยมีแน่นอนว่ากันว่า หลวงพ่อปานนะฮะหลวงพ่อจงนะฮะก็ร่วมนะฮะก็ร่วมในการเขาเรียกอะไรช่วยในการปลุกเสกด้วยนะฮะ ก็ พุทธคุณนี่ดีแน่นอนนะฮะ ส่วน ในวงการเช่าหาเปลี่ยนมือนี่ก็ราคาไม่แรงก็สำหรับใครที่ คิดว่าจะเอาเขาเรียกเก็บมาเก็งราคาหรือ เอามาจับมาแล้วขายต่อนี่ก็ ผมคิดว่าก็ไม่น่าจะแรงมากเนาะไม่น่า คนก็ไม่ค่อยเขาเรียกอะไร ไม่ค่อยนิยมเนาะก็ ไม่ ส่วนผมก็ไม่คิดว่าไม่ ส่วนตัวผมเองนะฮะส่วนตัวผมเองก็คิดว่าไม่เก็บมาเพื่อขายต่อดีกว่า <laughs> เพราะว่าน่าจะ คนก็แบบไม่ค่อยนิยมนะฮะหรืออาจจะไม่รู้หรือเปล่าหรืออาจจะแบบมีเกจิที่ อยุธยาเยอะหรือเปล่าแล้วว่าแล้วก็ทำให้พระเครื่องของท่านยังไม่ได้เป็นที่นิยมแพร่หลายนะฮะ ก็ เอาเป็นว่านะฮะก็ รายการไร้สาระก็มีเรื่องมาโม้นะฮะให้ฟัง เพียงเท่านี้นะฮะ ก็เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะฮะว่า จะนำ พระ นะฮะรุ่นอะไร มาให้ชมนะฮะ อาจจะเป็นพระใหม่บ้างพระเก่าบ้างนะฮะพระเก๊บ้างไม่เก๊บ้างนะฮะก็ผสมปนเปกันไปแล้วก็ ดูทั้งพระแท้แล้วก็ไม่แท้นะฮะไม่แท้ไม่แท้ยังไง ไปโดนเขาหลอกมายังไง <laughs> เราไปโดนเขาหลอกมายังไงแล้วเราจะไปหลอกเขาอีกทียังไงเอาไปหลอกต่อๆไปยังไงอะไรอย่างนี้นะ <laughs> เขาเรียกมีมุมไปต่อภาษาพระเครื่องเขาบอก มีมุมไปต่อเอาทำไมเช่าพระเกเอาก็เขาบอกว่าเขามีมุมไปต่อวาซาน <laughs> ตัวกันไปตัวกันมาตอนนี้พอไปน้องมาที่ <laughs> อ้าวหลอกกันไปหลอกกันมานะฮะ ก็ นะฮะ ก็เป็นธรรมดาเป็นปกติของวงการพระเครื่องนะฮะฝากไว้อย่างหนึ่งนะฮะคือว่า ถ้าเราไม่รู้จักพระเครื่องนะถ้าเราไม่รู้จักไม่รู้เรื่องพระเครื่องเลยนะฮะก็อย่าทำการซื้อขายพระเครื่องนะฮะยังไงก็ต้องโดนแน่ๆ <laughs> อันดับแรกต้องโดนคนใกล้ตัวแล้วก่อนนะฮะ ก็ถ้าเราไม่รู้แล้วก็ ควรศึกษานะฮะก่อนอย่างน้อยๆก็ต้องมีพื้นฐานก่อนนะฮะถึงเราจะดูไม่ชำนาญไม่เก่งแล้วก็อย่างน้อยก็ต้องเราต้องมีพื้นฐานก่อนมีความรู้แบบอะไรแบบคร่าวๆก่อน นะฮะถึงจะทำการ ซื้อขายพระเครื่องได้เพื่อความปลอดภัยของเรานะฮะไม่งั้นก็ต้องเช่าบูชากับ ร้านพระเครื่องนะฮะที่มีความน่าเชื่อถือมากพอเราก็จะได้พระแท้ นะฮะแล้วก็เขาก็จะรับประกันให้ด้วยนะฮะ ก็โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะฮะกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการ ไปหาเขี่ยกองประคองชีพนะฮะมาขี้โม้ ให้ท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังกันนะฮะ โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม